สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถอิเซกิ NT 540 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ และผาน 5 นะคะ สภาพสวยนะคะ 40 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่หาไปลงไร่ลงนาอยู่นะคะ แนะนำเลยตัวนี้น่าใช้มากๆ ดูสภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลย นี่ค่ะ อันนี้คือสีเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวย ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ อิเซกิ NT 540 นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 315 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ได้ถึง 40 แรงม้าเลยนะคะ สามารถลงไร่ไถนาได้นะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ พร้อมใช้เลยนะคะสำหรับอิเซกินะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพสวยนะคะ ดอกเต็มนะคะ เป็นยางโอตานิแท้นะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ตามแขนยกนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ สวยๆเลย PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะสำหรับ PTO ตัวปั่นนะคะตัวนี้นี่ค่ะ มาพร้อมผาน 5 นะคะ เป็นผานคู่ตัวของอิเซกิเลยนะคะ ใบเต็มนะคะ โครงสวยนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ1ตช9044 นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ เผื่อว่าท่านไหนที่ไม่สะดวกมาดูสินค้า แต่ว่าอยากได้รถคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนกับเรามาได้เลยนะคะ ได้รับรถคันนี้ชัวร์มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ นี่ค่ะ อิเซกิ NT 540 นะคะ ตัวนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะคะ ใหม่มือหนึ่งในไทยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆนะคะ 328,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ อิเซกิ NT 540 กันค่ะ ตัวนี้รถสวยมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ได้ถึง 40 แรงม้าเลย เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ